อุ้ย ดู ทำไมเล่นแรงจัง <laughs> เล่นไปไหนแล้วนู่น ดู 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 โอ้ เหมือนเด็กเลยเล่นเหมือนเด็กเลยนะครับผม มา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 เฮ้ย มาเลยมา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  นาทีวัดใจนะครับผม ไม่เคยอยู่ด้วยกันนะครับผม โอ้วัดใจ ไม่รู้ว่าจะหนีหรือเปล่าอ๋อไม่หนีนะครับผม มา <laughs> มาเลยมามา มาเลยมามา มาเร็ว มา มามาหมุนมามาหันมามา มา มาไม่กลัวอะไรนะครับผมกลัวลอยไปฝั่งนู้นนะครับผมมา มา โอ้ย เกือบเกือบเกือบ นอนลง นอนลงเร็ว นอนลง นอนเร็วนอนเร็ว นอนลงเร็ว <laughs> วัดใจวัดใจกัน <laughs> เออ พี่นำโชค มา โอ้พี่บัวเงินมาแล้วนะครับผม โอ้พี่บัวเงินมาแล้วนะครับผม <coughs> ไปแล้วพี่บัวเงินโอ้จังหวะเดียวกันเลย <laughs> มาแล้วพี่บัวเงินนะครับผม เอ้า โอ้ยดูพี่บัวเงินอาบน้ำฝั่งนู้น ไปแล้วนะครับผมพี่บัวเงินมา อ๋อคุณตานะครับผมก็คือเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับผมที่จะพามาน้องช้างออกกำลังกายเล่นน้ำคลายเครียดนะครับผม นะครับผมออกกำลังกายเล่นน้ำนะครับผมให้อิสระกับน้องนะครับผม ลดความเครียดให้กับน้องนะครับผม นำโชคไปไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวลอย <laughs> เรายังไม่รู้จักกันนะครับผมเพิ่งมาอยู่ด้วยกันไม่กี่วันนะครับผม เดี๋ยวดูพี่บัวเงินอาบน้ำนะครับผม เอานอนลงเร็วเดี๋ยวนำโชคนอนลงก่อน นอนลงไป นอนลง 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 นี่พี่นำโชค ไอ้ยะ <laughs> เออ ดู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 เล่นใหญ่เลย เอ้า ดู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 พี่นำโชคนะครับผม อายุเยอะเป็นอายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับผม ว้า ว้า มา ไอ้พวกควันลอยน้ำนะครับผม อยู่ในน้ำกับน้องนะครับผม ก็ลึกบ้างตื้นบ้างนะครับผมเราก็ <laughs> อยู่อยู่กลัวน้องลอยไปฝั่งนู้นนะครับผม อยู่ใกล้ๆกันหน่อย นี่ส่วนพี่บัวเงินเล่นในฝั่งนู้นนะครับคุณตานะครับผมมา เดี๋ยวขึ้นดีกว่านะครับผม ขึ้นได้หรือเปล่า โทรศัพท์เราจะตกน้ำหรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่บนพี่น้ำโชคนะครับผม เอ้ อยู่บนพี่น้ำโชคนะครับผม ให้ดูคุณตา กับพี่บัวเงินอาบน้ำนะครับผม คลายเครียดคลายเครียดกันนะครับผมให้น้องช้างมาคลายเครียดนะครับผม อิสระกับน้องนะครับผม หนาวแล้วน้ำโชคหนาวแล้วขึ้นก่อน โอ้ยนิ่งมากดูพี่บัวเงิน เออขอบคุณตานะครับผม ปกควันก็เปียกนะครับผม วัดใจกับพี่วัดใจกับพี่นำโชคนะครับผมเพราะว่าเพิ่งอยู่ด้วยกันไม่กี่วันนะครับผม กลัวพี่นำโชคลอยไปฝั่งนู้นนะครับ <laughs> ตอนนี้ขี่แล้วนะครับผม เอาแล้วพี่นำพี่บัวเงินนะครับผม ตกแล้ว <laughs> ช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ดนะครับผม คุณตาคุณตาตกแล้วนะครับผม <laughs> เดี๋ยว เอากระเป๋าก่อนครับผมเอา ดู ดู ดูพี่บัวเงินเล่นนะครับผม ดูเต็มที่เลย ก็คือคลายเครียดนะผมกิจวัตรประจำวันของเรานะครับผมเราก็พาน้องมาเล่นๆแบบนี้นะครับผม เดินออกกำลังกายเล่นน้ำอาบน้ำนะครับผมตามสบายนะครับผม ดูการเล่นของพี่บัวเงินนะครับผม คุณตาตกไปแล้วนะครับผม ครับเดี๋ยว ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผมเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับผม นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม แจ้งเตือนนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับผม ก็ วันนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม